นะครับ ก็จะเสร็จนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขบวนนะครับ ของศพของตาปวกนะครับ ก็พาไปที่สุสานแล้วนะครับ ก็ขอความชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ ให้ลุกขึ้นนะครับ เพื่อเคารพศพนะครับ กั๋น 83 ปี๋ สำหรับผู้วายชนม์ในวาระบั้นปลายสุดท้าย ก็ต้องจากลูกจากหลาน จากปี้จากน้องไปอย่างบ่มีวันกลับ ครับ นั่นถือว่าเป๋นไปต๋ามสัจธรรม ครับ ตี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทานิยาธัมมา อนุปาทินนานุปาทานิยาธัมมา สังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมา อสังธัมมา อวิตกาวิจาราธัมมา ปีติสหคตาธัมมา สุขสหคตาธัมมา อุเบกขาสหคตาธัมมา ทัสสเนนะ ปหาตัพพะธัมมา ภาวนายะ ปะ ทานิยตาธัมมา สัมมาทานิยตาธัมมา อนิยตาธัมมา ปะปารัมมณาธัมมา มัคคะเหตุกาธัมมา มัคคาธิปติโย สัมมาอุปปันนาธัมมา อนุปปันนาธัมมา อุป มา อัจฉตาธัมมา ปะหิตาธัมมา อัจฉตาปะหิตาธัมมา อัจฉตารัมมณาธัมมา ปะหิตารัมมณาธัมมา อัจฉตาปะหิตารัมมณาธัมมา สนิทัสสนสัมปติกาธัมมา อนิทัสสนสัมปติกาธัมมา อนิทัสสนปติกาธัมมา
โอกาสส่งดวงวิญญาณส่งสการตามภาพ ครับ นี่ก็คือเจ้าภาพและคณะลูกๆ หลานๆ ของผู้วายชนม์ครับ ก็องค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง บ้านหมู่ 6 เรียนเชิญครับ ครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณสุดาพร กานวม ครับ สารวัตรกำนันตำบลวังทอง เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ธีรยุทธ พุทธรัตน์ ครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านออน จังหวัดเจียงใหม่ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณสุภาพ ขันคำ ครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณอรุณ ธรรมาสน์ ครับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง บ้านหมู่ 4 เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณอเนก ประสม อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลทุ่งผึ้ง เรียนเชิญครับ ครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ประชัน ไก่แก้ว ครับ ผู้ใหญ่บ้านร่องคำน้อย จังหวัดพะเยา เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจโทสมศักดิ์ ชูจันทร์ ครับ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ประพันธ์ จันตา อดีตผู้ใหญ่บ้านตงผึ้ง ครับ เรียนเชิญครับ ครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ธนดิษฐ์ ยนต์สุธีรดา ครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 เรียนเชิญครับ ต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณเจริญ จันตา สมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งผึ้ง เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ธงชัย ชวนมา อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณเสก ขันคำ จากบ้านหมู่ 1 เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่มีชัย ไวคม ครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้ออินสอน คนมั่งครับ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อคำแก้ว หลักมั่น จากบ้านหมู่ 2 เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากดาบตำรวจ กันตพล ปัญญาดีครับ เรียนเชิญครับ ครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณพล ดวงแก้วสอง ครับ จากบ้านแม่งาวใต้ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณเจริญ มะลิวัลย์ครับ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อน้อย ไก่แก้ว จากบ้านแม่นาเรือ จังหวัดพะเยา เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณสังเวียน จิตมุง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง บ้านหมู่ 3 เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อคำมูล มงคลศิริรักษ์ครับ จากบ้านหมู่ 2 เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณจารุพงษ์ บุญมา สารวัตรกำนันตำบลบ้านร่องครับ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อคำอ้าย มีครู จากบ้านป่าสักครับ เรียนเชิญครับ ต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อน้อยสมาน ใจไหว จากบ้านป่าสักครับ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อนวล บุญเรือง จากบ้านผาแดงครับ เรียนเชิญครับ เกียรติห่อผ้าบังสุกุล เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อน้อยส่วน คนมั่ง จากบ้านแม่ลืนครับ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อปัญญา โตสิริโรจนกุล จากบ้านแม่ลืน เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อทูล อัดแอ จากบ้านต้งห้างครับ เรียนเชิญครับ ต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อเป้า ใจแข็งครับ จากบ้านต้งห้าง เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณสุขำ ต้องใจครับ เรียนเชิญครับ ครับ ต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อยก หมายจริง จากบ้านต้งผึ้ง เรียนเชิญครับ ต่อไปต๋ามเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากป้อช่วย อยู่ดี จากบ้านใหม่ เรียนเชิญครับ บ้านเสด็จครับ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อเสริฐ จุ่มใจ๋ จากบ้านต้งฝูงครับ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณลุน กาแก้ว เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อคำ จันทร์แก้ว จากบ้านแม่นาเรือ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้า เชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณรังสรรค์ แรงรถ จากบ้านแม่เย็น เรียนเชิญครับ ชัย ติดเคียง จากบ้านดอนแก้ว เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อมา แสงงาม จากบ้านทุ่งผึ้ง ตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อคิด จอกเงิน จากบ้านต้งห้าง เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากแม่ลา ดุกล้า จากบ้านทุ่งยาง เรียนเชิญครับ ตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อหนานสมบูรณ์ สันกว้าน จากบ้านปงทอง เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อสอน สมศักดิ์ จากบ้านแม่นาเรือ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณชวน คัดดี จากบ้านผาแดง เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อคำ แก้วบุญมา จากบ้านแม่สงเหนือ เรียนเชิญครับ ครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อตัน นาคมูล จากบ้านแม่เงาใต้ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณชวน คัดดี จากบ้าน คุณชวน คิดดีครับ จากบ้านผาแดง เรียนเชิญครับ ตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อประเสริฐ พรหมวิชัย จากแม่ขจาน เรียนเชิญครับ ครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อเสน่ห์ สมภามิตรครับ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อสุข ทุเสนะ จากบ้านต้งฝูง เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณใส บุญเรือง จากบ้านผาแดง เรียนเชิญครับ ครับ ลำดับต่อไปตางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากป้อทรง ปลาใส เรียนเชิญครับ ครับ ท่านที่สอง ทางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ ณรงค์ศักดิ์ มั่นคง ครับ หัวหน้าภาควิชาคณะแพทยศาสตร์ มหาลัยพะเยา ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดที่สอง เรียนเชิญครับ ศรีอ่อน กิจว่อง นายกเทศมนตรีตำบลวังเหนือครับ ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดตี้ 3 เรียนเชิญครับ ท่านตี้สี่ ตางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการจิตติวัฒน์ ดีงาม ครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองตึงครับ ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ ท่านตี้ห้า ตางเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณบุษรา ต้องใจครับ จากจังหวัดลพบุรีครับ เรียนเชิญครับ ท่านตี้หกครับ ตางเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณครูสัมพันธ์ กันทิพย์ครับ จากบ้านผาแดง เรียนเชิญครับ ท่านตี้เจ็ดครับ ตางเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณอุดม หลักมั่นครับ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง เรียนเชิญครับ ท่านตี้ เจ้าภาพทอดผ้าไตรบังสุกุล เรียนเชิญครับ
ไปข้างๆ ไกลๆ นะเว้ย ขึ้นเลยครับ
ไปเราจะได้กล่าวคำว่าอาลัยดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ ก็เรียนเชิญทุกท่านกล่าวตามต่อผมเด้อ สิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เที่ยงและยั่งยืนไม่มี อนิจจัง มะตะกัง ชาเปมิ ทุกขัง มะตะกัง ชาเปมิ อนัตตานัง มะตะกัง ชาเปมิหัง กรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ล่วงเกินต่อดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ ครับ กุศลา ถ้าพร้อมแล้วก็ยกมือขึ้นนะครับ วันประชุมเพลิงครับ สรีระร่างของผู้วายชนม์ในงานพิธีครั้งนี้ครับ
สายประเสริฐ หินพังเวียงกวง ป้อปวกป้อเจ้ายังบ่อยู่ เฮินทางหนาวนั้น เจิญเตวดาเตพไทย โปรดได้ส่ง
ไมค์ตังลุ่มละ ไมค์ตังลุ่ม
นำเอาดวงวิญญาณของป้อเจ้า
ไมค์ตังลุ่มละ
เต้าสู่สวรรค์วิมานบน เป๋นเตวบุตรตนเอกอ้าง เสกสร้างเสวยผล หมดห่วงกังวลแม้ป้อเจ้า ลูกหลาน มาลายหายถอน เสวยสุขถาวรเมืองมนเมฆฟ้า สาธุจะนะ และวาจา ขอดวงวิญญาณป้อเจ้าลดโต้ษโปรดคุณ พระย้ายขึ้นสู่ปราสาทงามตา ตี้ลูกหลานปากั๋นแต่งสร้าง สงสาร ขอดวงวิญญาณมาเกิดในป่าเรไรเมือง
วันรับ กับเชิญและตามเนื้อนาบุญในฐานะตี้ตางลูกหลานเจ้าภาพ พร้อมกับดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ได้ ก็ต้องเป็นตั้งไว้เป็นชีวิตอยู่
ตาปวกนะครับ ก็จะได้จบแล้วจะได้รอพระคุณเจ้าสวดมาติกานะครับ
ปัจจโย อนันตระปัจจโย ปัจจโย อินทริยปัจจโย ฌานะปัจจโย มัคคะปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย